สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณดับสิบล่างนะคะขั้นเทพของเรานะคะ5สูตรนะคะ ดับต่อเนื่องมา10กว่างวดแล้วนะคะถือว่าเป็น เลขดับที่ขั้นเทพจริงๆนะคะสามารถเอาไป ใช้งานได้เลยนะคะแต่ว่าจะดับต่อไหมสำหรับงวดนี้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเสียงค่อนข้างที่จะเบานะคะเพราะว่าแอด save เสียงไว้นะคะถ้าใคร ที่ฟังแล้วเนี่ยไม่ได้ยินนะคะก็ ให้ใส่หูฟังเอาแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดับสิบล่างเนี่ยก็ดับต่อเนื่องมานะคะ น่าจะเป็นสิบงวดแล้วนะที่แอดลงให้เนี่ย งวดที่ผ่านมาเขาได้เลขดับที่4321ผลรางวัลนะออกมาที่91หลักสิบนะคะดับของเรานะคะก็ดับผ่านนะคะ5สูตรนะคะสูตรที่1ดับ4ผ่านนะคะสูตรที่2ดับ4ผ่านนะคะสูตรที่3ดับ3ผ่านนะคะสูตรที่4ดับ2ผ่านนะคะแล้วก็สูตรที่5ดับ1นะคะผ่านนะคะเราจะมาตามต่อนะคะทั้ง5สูตรนะคะ แต่แอดลืมปริ้นใบที่เป็น ใบชุดนี้มาให้นะคะเดี๋ยวรอทำตอนหน่วยล่างแล้วกันนะคะค่อย เอามาตัดให้ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะสูตรที่1ดับมาแล้ว241งวด สูตรเราใช้หลักหมื่น3ครั้ง10บน5ครั้ง10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 4ครั้งและบวกค่าที่4ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วฮะ2บวก0เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก4นะคะเท่ากับ0ดับที่0นะคะสำหรับสูตรที่1สูตรที่2ดับมาแล้ว243งวด สูตรเราใช้หลักพันร้อยบน10บน3ครั้ง หน่วยบน6ครั้ง10ล่าง3ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 4ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่6 9บวก2เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก6นะเท่ากับ4ดับที่4นะสำหรับสูตรที่2สูตรที่3ดับมาแล้ว237งวด สูตรเราจะใช้หลักหมื่น2ครั้ง10บน3ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 4ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2และบวกค่าของที่8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก8นะเท่ากับ0ดับที่0นะ ชนกัน2สูตรแล้วนะฮะ สูตรที่4ดับมาแล้ว246งวด สูตรเราจะใช้นะคะ หลักหมื่นร้อยบน2ครั้ง10บน10ล่าง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 5ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 3ครั้ง เดี๋ยว ร้อยท้ายครั้งที่1 5ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่2เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ4บวก4เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2นะคะเท่ากับ5ดับที่5นะคะสูตรที่5ดับมาแล้ว248งวดสูตรเราใช้หลักหมื่นหลักพัน10บนหน่วยบน2ครั้งหน่วยล่าง4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1นี่แหละ แอดกินยาเยอะเนาะแอดเบื่อกินยาลดน้ำมูกไป ถ้าแอดขานตำแหน่งผิดเนี่ยให้เพื่อนๆดูตามที่แอดขีดนะเมื่อกี้นี้น่าจะขานผิด หลักหมื่นหลักพัน10บน หน่วยบน2ครั้งหน่วยล่าง4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2แล้วบวกข้างที่5 4บวก9เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2ดับที่2นะคะครบแล้วนะคะ5สูตรขั้นเทพของเรานะคะเราได้เลขดับในงวดนี้นะคะ ดับ10ล่างนะคะ0ชน2สูตรนะคะ ดับที่4ดับที่5นะคะแล้วก็ดับที่2นะคะถ้าตัวเลขนะคะ4ตัวนี้นะคะไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะก็อย่าตัดทิ้งนะให้เลือกเล่นไปนะสำหรับ0452นะคะจะสามารถดับ ต่อให้เราไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะจากที่แอดดูเนี่ยก็ตัวเลขเนี่ยก็ไม่ได้อยู่นะคะในตัวที่ชนเด่นนะคะสามารถนะคะ น่าจะดับให้เราอยู่เนาะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูกันฮะที่แอดบอกนะว่า10ล่างเนี่ย3สูตรของเรา ชนในงวดนี้ได้ตัวชน5ตัวนะคะ70124นะคะ ตัวที่ติดดับเนี่ย042นะคะติดดับนะคะฉะนั้น ตัวที่เด่นนะคะก็จะเป็นนะคะเลขคี่นะคะก็คือ7นะคะกับ1นะคะ ให้เพื่อนๆพิจารณานะคะ แอดก็จะให้เด่นไปนะคะที่7กับ1นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ7กับ1สามารถเลือกพิจารณาได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ติดดับนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะ แต้มล่างนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ